เทคโนโลยีจอพับได้อาจจะต้องเลิกฮิตไปเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด จอม้วนกำลังมาครับ คุณผู้ชมครับ ซี อี เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เริ่มขึ้นแล้ว ผมก็ทยอยทำคลิป เล่าไปให้คุณฟังฟังไปเรื่อยๆนะครับ ต้องขออนุญาตอย่างนี้ คือผมจะไม่เรียงตามเนื้อหาหรือว่าตาม category นะ ว่าพูดถึงทีวียี่ห้อนั้น แล้วก็ต้องไปพูดถึงทีวียี่ห้ออื่นด้วย ไม่ เพื่อให้มันง่ายและรวดเร็ว และมีจำนวนมากผมเจออะไรผมเล่าเลยนะครับ เอาเป็นข่าวสั้นๆเลย เล่าเลย แล้วไม่ต้องเรียง คืออาจจะไปวันนี้เจอทีวียี่ห้อหนึ่ง อีกวันหนึ่งค่อยไปเจอทีวียี่ห้อหนึ่งก็ได้ว่ากันไปนะครับ ผมเกริ่นหัวมาว่า จอพับได้อาจจะเลิกฮิตไปเลยใช่ไหมคุณผู้ชมจำได้ไหมปีที่แล้วเรามีอะไร Moto Razr เรามี ซี โฟร์ C Flip นะ Samsung นะฮะ เป็นจอพับได้ โอ้โห ทุกคนกรี๊ดกราดกัน มันไฮเทคมากเลย หัวเว่ยก็ทำนะฮะ ปีนี้ครับ LG ครับ เปิดตัวในงาน ซี อี เอส ครับ เขาเอาจอที่เคยเป็นทีวี ม้วนพับเก็บลงไปในฐานได้ เมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ ที่เขาโชว์ อันนั้นเนี่ย ผมไปเห็นด้วยตาตัวเองมาเลยนะครับ ที่งาน ซี อี เอส ที่ลาสเวกัส ปีนี้เขาเอาจอแบบเดียวกันนั่นแหละครับ มาทำเป็นมือถือ พอออกมาเนี่ยมันจะเป็นมือถือขนาดหน้าจอปกติเลย เหมือนมือถือที่เราใช้งานกันอยู่เลย แต่จอมันสามารถยืดออกมาได้ ตัวเครื่องมันก็ยืดออกมาได้ เป็นแท็บเล็ตครับ ขยายออกมาได้เป็นแท็บเล็ต โอ้โห แล้วเราจะพับกันไปทำไมล่ะพี่น้อง <laughs> ในเมื่อมันยืดออกมาได้ โอ้โห ยืดออกมานี่มันดูดีกว่าเยอะนะ เจ๋งกว่าพับมากเลย เพราะว่ามันน้ำหนักน่าจะไม่มากเกินนะครับ เพราะว่าถ้าจอพับได้เนี่ยต้องเหมือนกับสองเครื่องพับรวมกัน น้ำหนักก็จะเยอะใช่ไหมครับ คราวนี้เป็นยืดออกมานี่ หลังจากที่ทำให้เราฮากันไปแล้วกับ LG Wing นะครับ มือถือไม้กางเขน อ่า คราวนี้ LG Rollable นะครับ จริงๆไม่ใช่ LG เจ้าเดียวนะ ที่ทำจอม้วนได้แบบนี้นะครับ OPPO เนี่ยเขาเปิดงานวิสัยทัศน์ก่อนเลยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ OPPO X สองพันยี่สิบเอ็ด นะนะฮะ ตัว OPPO รุ่นใหม่เนี่ยเป็นจอม้วนได้แบบเดียวทรงเดียวกับ LG เลย ทีนี้อยู่ที่ว่า สิทธิบัตรของใครแหละ น่าจะใช้ได้ทั้งคู่แหละ แต่ว่าใครจะออกขายก่อน แล้วใครจะตีกินก่อน แต่ LG ไม่ได้มาขายในบ้านเรา เสร็จ OPPO แน่นอน OPPO ขายในบ้านเรานะฮะ รอดูเลย หลังจากนี้ประมาณ สามสี่ เดือนมาผมว่านะ จอม้วนได้ พูดแล้วอยากกินทองม้วน
ล้ำหน้าโชว์